นี่ครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชา Roblox เล่นเกม Blox Fruits จนเวลตัน ของจริงครับของจริง
พ่อครับรหัสผมโดนแฮก
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเราไปหารหัสใหม่กัน ไป
โอเคครับพ่อ
อืม หาซื้อคอมให้ลูกดีกว่า ไหนดูสิ มีคอมอะไรบ้าง อืม โอ้โห มีตั้งสามราคา อ่าแปดพันสองหมื่นสองสี่หมื่นแปดอืมอ๋อ เอาเครื่องนี้แล้วกัน จะได้หลอกว่าซื้อมาสองแสนได้ เอ้ย ไม่ใช่ นี่อันนี้จัง เอาเครื่องขาวนั่นครับ นี่ครับเงินลุง
มังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ใครได้